หนุ่ม กรรชัยอาการหนักต้องเข้าปรึกษาจิตแพทย์ในที่สุด สำหรับพิธีกรราบการข่าวอันดับต้นๆของเมืองไทย หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยจนทำเอากระแสเรตติ้งของรายการต่างๆ ที่เจ้าตัวเป็นพิธีกรพุ่งทะยานอยู่ไม่น้อยล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเกิดความเครียดที่สะสม จากการทำข่าวและสัมภาษณ์ จึงทำให้ตนนอนไม่หลับต้องเข้าปรึกษาจิตแพทย์ในที่สุด ทั้งยอมรับแอบหวั่นจะเกิดภาวะซึมเศร้าในอนาคตอีกด้วย ดูแลตัวเองยังไงเพราะก็ทำงานหนัก จริงๆ แล้วไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่สุขภาพ ก็ทานอาหารวิตามิน แต่ตอนนี้พี่จะมีปัญหาเรื่องของการนอน เพราะว่าพี่มีภาวะเหมือนเราทำรายการเยอะๆแล้ว เรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆเหมือนมีคนคุยกันในหูพอนอนหลับไปตี 3 ถึง 4ตื่นมาเอาแล้วเหมือนเรื่องนั้น เรื่องนี้วิ่งวิ่งอยู่ในหัววนเวียนอยู่ในหัว เป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอในช่วงนี้ เป็นมาสักพักแล้วครับสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ หมอบอกไหมเหตุผลมาจากอะไรหรือต้องรักษายังไง หมอบอกว่ามันเกิดจากตัวเราเองอยู่ในภาวะที่เราเครียดมาก เหมือนกับเราไปรับฟังปัญหาของคนนู่นคนนี้ตัวพี่เองสัมภาษณ์คนทุกวันคือพี่รับปัญหาเขาหมด หมอเลยบอกว่า เราคิดว่าเราแยกแยะได้แต่จริงๆปัญหาพวกนี้เวลาสัมภาษณ์มันจะไปอยู่จิตใต้สำนึกเราแล้ว วันหนึ่งถ้าเราเครียด หรือเราจิตตกเราอาจจะหยิบเรื่องพวกนี้ออกมาก็ได้หรือนอนไม่หลับเครียดก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเราพยายามให้หลับปกติแต่ก็ยังคิดได้อยู่ คือมันหลับแหละสมมติกินเมลาโทนิน พี่ก็จะหลับไปถึงเช้า แต่ไม่สมมติพี่กิน5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 3พี่ตื่นแล้ว ตื่นมามันก็จะวิ่งอยู่ในหัวแบบนี้นอนอีกทีคือตี 4:30หมอบอกไหมว่าเป็นอะไรมีชื่อเรียกว่าอะไรหรือเป็นอะไร ก็คงเครียดถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะเข้าสู่ภาวะของคนเป็นวิตกจริตอะไรแบบนี้ เบรกงาน 2-3 วัน คือไม่ได้เบรกเลยมีแค่วันเดียวที่หยุดไปคือไปขึ้นศาลหัวเราะคือส่วนใหญ่จะไม่หยุดงานถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หมออยากให้เราหยุดไหมพักผ่อนบ้าง หมอก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรหาคุณหมอได้เลยแล้ว ก็คุยและก็จะมีนักบำบัดอีกส่วนคือคุณอ้อมสุนิสาก็แนะนำให้แกก็บอกว่า ถ้ามีปัญหาปุ๊บ ให้โทรหาเลย เพราะภาวะแบบที่มันอาจจะจำเป็นต้องมีคนมาชาร์จ ช่วยเราได้ให้สิ่งที่เป็นอยู่เบาลง อย่างไปทำรายการวาไรตี้ทำให้เราคลายเครียดบ้างไหม มันยากคิดดูสิเดือนหนึ่งที่สัมภาษณ์ 22 เคสแล้วปีหนึ่งจะกี่เคสแล้วปัญหาแต่ละคนไม่ได้มาคนเดียวมาแบบโอ้โหบางทีมาสองมุมอะไรแบบนี้ ไปทำสามแซ่บอช่วยไหมเจอคนบันเทิง มันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะคนละส่วน คิดไหมถ้าเราเป็นมากๆ มันอาจจะนำไปสู่การเป็นซึมเศร้า กลัวแต่พยายามจะไม่ไปถึงตรงนั้นว่างๆ ก็คงต้องค่อยบำบัดคอยดูแลรักษาอะไรไป